สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการ ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้เราได้เรียกเจ้าหน้าที่เข้ามานะครับ ให้ทำการฉีดยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากช่วงปีใหม่นี้ ลูกสาวได้ไปติดเชื้อโควิดมานะครับ ตอนนี้ไป พักอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ส่วนทางที่บ้านเนี่ยก็ต้องเรียก เรียกเจ้าหน้าที่มานะครับ ให้มาทำการฉีดฆ่าเชื้อ ก็เลยมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่าวิธีการฉีดฆ่าเชื้อเป็นไงบ้างนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ในการฉีดนี้ก็จะเป็นฉีดแค่บริเวณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ เจ้าหน้าที่มาถึงก็แต่งตัวเปลี่ยนชุดกันนะครับ แล้วก็เริ่มดำเนินการรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ เข้ามาที่จะใช้ฉีดห้องก็มีอยู่สองห้องนะครับ ห้องทำงานกับห้องนอน นะครับ อันนี้เริ่มเสียบปลั๊กเสร็จ สองคนเจ้าหน้าที่นะครับ แต่งตัวเสร็จใส่หน้ากากหน้ากากป้องกันสารเคมีเสร็จ ป้องกันเชื้อโรค ก็เริ่มดำเนินการเข้าไปฉีดภายในห้องนอนก่อนนะครับ ดูวิธีการฉีดเขาก็จะเป็นเครื่องฉีด ซึ่งน้ำยานี่จะเป็นของ สาม เอ็ม นะครับ อุปกรณ์โดยรวมทั้งหมดแล้วนี่ก็จะเป็นสั่งมาจากอิตาลี น้ำยาตัวนี้นี่จะเป็น เอ่อ เป็นของ Ecolab นะครับ เป็น Food Grade ซึ่งจะ ปลอดภัยนะครับ สามารถที่จะ ไม่มีปัญหากับมนุษย์นะครับ นี่ครับ เริ่มฉีดเริ่มพ่นแล้วครับ เป็นละอองฉีดพ่นไปทั่วห้อง ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงครับ พื้นที่ทั้งหมดตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ก็น่าจะ ตารางเมตรละ สิบ บาท นะครับ ก็อยู่ประมาณสักพันห้า ซึ่งราคาก็สามารถคุยรายละเอียดกับทางร้านได้นะครับ ร้านนี้ชื่อว่า ชื่อว่าโซฟาบอย นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเรียกเข้าไปฉีดก็ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สี่ สอง นะครับ ถ้ามีใครมีปัญหาต้องการเรียก เข้าไปเคลียร์พื้นที่เข้าไปทำความสะอาดร้านของร้านค้าออฟฟิศบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองติดต่อเข้าไปดู ชื่อโซฟาบอย นะครับ เขาทำงานกันไวครับ สองคนเจ้าหน้าที่เริ่มฉีดทุกซอกทุกมุมดูแล ทำความสะอาด ฉีดไปทั่วๆ หลังผ้ามงผ้าม่านในห้องน้ำ มือจงมือจับลูกบิดฉีดหมดครับ ผมถ่ายถ่ายอยู่ก็รู้สึกว่าจะทนกลิ่นไม่ไหว ก็ต้องหลบออกมาข้างนอก นะครับ กลิ่นค่อนข้างที่จะ รุนแรงอยู่บ้าง ถ้าคนไม่เคยชิน นะครับ ตอนนี้ห้องนอนก็ ใกล้เสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียว เสร็จแล้วก็ไล่ตามขอบประตูตามวงกบ นะครับ เสร็จปิดห้อง งานที่จะพ่นเสร็จนี่ก็ปิดห้องสัก ทิ้งไว้สักสองชั่วโมงนะครับแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่เนี่ยพอผ่านสองชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ย เข้าไปเสร็จก็ไปเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้สักพักใหญ่ๆ ถึงจะเข้าไปใช้งานได้นะครับพวกอาหารอาหารก็เก็บให้เรียบร้อย นะฮะมีแมวมีหมาก็เก็บออกมาให้หมด ไม่นั้นเขาอยู่เขาก็จะอันตราย อันนี้มาฉีดอีกห้องนึงครับข้ามฝั่งมาหลังจากฉีดทางเดินเสร็จอันนี้จะเป็นห้องเล็กหน่อยนะครับฉีดแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็กระจายทั่วห้องแล้วนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองดูอันนี้เสร็จแล้ว ใช้เวลาแป๊บเดียวตอนนี้ก็ฉีดบริเวณหน้าห้องนะครับ ฉีดเหมือนปะพรมน้ำมนต์นะครับ <laughs> ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองติดต่อดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้เอาไว้เป็น แนวทางที่เพื่อนๆจะได้ศึกษาขั้นตอนการฉีด พ่นเชื้อฆ่าโควิด สิบเก้า นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคลิปหน้าดีๆก็ จะมาแนะนำอธิบายกันใหม่โอเคครับสวัสดีทุกๆท่านครับ